สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Mega Awaken นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ จะมาเล่นกิจกรรมวันสุดท้ายนะครับเพราะวันนี้ผมจะ กวาดโปเกมอนเทพให้ได้นะครับโดยเพชรที่ผมมีอยู่ที่ 117,000 เพชรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้จะทำได้หรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวมาติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมรับชมคลิปอยู่ที่ผ่าน playlist Mega Awaken นะครับรับชมได้ผ่าน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะฮะสำหรับ กิจกรรมนะครับวันสุดท้ายแล้วนะฮะ ตอนนี้ครับเหลือเวลาอีก2ชั่วโมงเท่านั้นนะครับก็คือโปเกมอนที่ผมกำลังอยากจะได้ครับก็คือส่วนของ hooh นั่นเองเป็นโปเกมอนระดับ Legendary นะครับผมถ้าเรามองจากคะแนนตอนนี้นะครับ อันดับ1เนี่ยนะฮะจะอยู่ที่ 10,000 คะแนนนะครับ 10,000 คะแนนเนี่ยนะครับจะได้300เศษนะครับก็เรียกโฮได้2ตัวใช่ไหม อันดับ2อันดับ3เนี่ย 5,000 คะแนนนะครับได้200เศษ นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอแต่อันดับ 4-6 นะครับจะได้แค่120ซึ่งเรียกไม่ได้นะครับผม ต้องทำคะแนนให้ได้อีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็อาศัยนะครับคะแนนตรงนี้มาช่วยนะครับ วันนี้นะฮะผมตั้งใจนะฮะ จะมาทำให้ได้ติดอันดับ 4-6 เรามาดูกันนะครับว่าอันดับ 4-6 เนี่ยนะครับต้องการคะแนนเท่าไหร่นะครับผม อันดับ 4-6 เนี่ยนะฮะมันต้องการคะแนนอยู่ที่ 3,500 ใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูอันดับ 4-6 ใช่ไหม เขาก็ได้ประมาณ 3,500 ถึง 3,700 เพราะฉะนั้นผมจะลองกดให้สัก 4,000 ไหม ถ้ากดให้ได้ 4,000 เนี่ยนะครับมันก็จะติดอันดับ 4-6 เหมือนกันนะครับผมแต่อย่าไปแตะ 5,000 นะครับถ้าเกิดแตะ 5,000 เนี่ยมันจะไปชิง 2 กับ 3 กัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ได้คะแนน ประมาณ 4,000 นะครับ 4,000 เนี่ยนะฮะจะตกอยู่ที่เพชรประมาณ 40,000 นะครับผมก็จัดไปเลยครับรออะไรนะฮะ ไปนะครับผม นี่ครับสุ่ม10ครั้งนะครับคุณจะได้100คะแนนถูกไหมครับ ผมจะต้องสุ่มยาวเลยนะฮะ ประมาณ40รอบนะครับผม กดครั้งที่2กันเลยครับ โอเค ได้หินปลุกพลังทุกรอบนะ รอบที่3นะครับผม ได้สมุดหนังสือด้วยรอบที่4ครับผมอยากได้ตัวนี้มากเลยนะฮะ รอบที่5ครับ ขึ้นอันดับ17แล้วนะ รอบที่6นะครับผม โอเค รอบที่7นะฮะตอนนี้ เพชรยังอยู่ที่แสนกว่านะครับยังไม่ลดนะ รอบที่8นะครับ รอบที่ 9 นะครับผมตอนนี้ รอบที่ 10 นะฮะเราจะจบที่ 1,000 คะแนนก่อนนะครับผมตรงนี้ โอเคนะครับ ต่อมานะครับผมเราก็มารับไอเทมตรงนี้ได้นะครับจำไว้เลยนะครับว่าเรามีอยู่แล้ว10 เศษนะ ต่อกันเลยครับเพชรเหลือๆนะครับผม12 จัดไป เสียอันดับ 10 แล้วนะครับตอนนี้เราได้ 80 เศษแล้วนะแต่คะแนนยังไม่ถึง อันดับถึงนะฮะแต่คะแนนต้องถึงด้วยนะ โอเค13 รอบแล้วนะครับ รอบที่ 14 นะครับผม เดี๋ยวไอเทมพวกนี้นะครับที่เราได้เนี่ยเราก็ไปอัปเกรดโปเกมอนกันทีหนึ่งนะครับผม รอบที่ 15 นะครับผม ต่อมาเลยนะครับรอบที่ 16 กดกันแบบรัวๆไม่ต้องสนใจว่าเพชรจะเหลือแค่ไหนตอนนี้เพชรผมเหลือ 99,000 นะเวลากิจกรรมเนี่ยจะหมดละ17 รอบแล้วนะ18 19 ลำดับยังไม่ขึ้นนะฮะ20 นะครับผมตอนนี้นะฮะผมก็สุ่มไปแล้ว20 รอบใช่ไหมฮะคะแนนได้มา 2,000 อยู่อันดับ 9 นะครับโอเคคะแนนถึงลำดับได้คะแนนถึงตอนนี้ผมการันตีแน่ๆเลยผมจะได้ที่ 80 เศษถูกไหมครับแต่ว่าผมไม่พอหรอกในการที่เราจะเรียกนะครับโอมา 1 ตัวเนี่ย เราจะต้องใช้เศษทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหม150นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ต้องยืนอยู่ประมาณเนี่ยอันดับ 2 อันดับ 3 เลยนะฮะอันดับ 2 อันดับ 3 เนี่ยเขาจัดกันอยู่ที่ 7,000 ใช่ไหม เราจะต้องจัดบ้างนะครับผม ลองดูครับกดไปเลยนะครับผม เครื่องโฮโอของเรานะฮะ22จัดเข้าไป 23 24 25 ขึ้นอันดับ 8 แล้วนะครับ 26 27 28 29 30 นะครับผมตอนนี้ผมก็จัดมาแล้ว 30 นะครับผม ก็อยู่ที่ อันดับ 8 เหมือนเดิมนะครับผมขอดูอันดับหน่อย ถ้าผมกดอีกครั้งนึงผมจะขึ้นเป็นอันดับ 6 อันดับ 7 นะครับผมอีกทีนึง อันดับ 7 อยู่นะฮะ กดอีกครับ ผมไม่นับแล้วนะผมกดไปไม่สนใจแล้วเพชรผมเหลือเยอะ อีกทีนึงนะครับก็จะขึ้นไปเป็นอันดับที่ 5 นะครับผมตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ 5 นะครับ ก็ ถามว่าอันดับ 5 นะครับได้เท่าไหร่นะครับอันดับ 5 เนี่ย จะได้อยู่ที่ 120 เศษนะครับ 120 บวกกับ 15 ตรงนี้ไม่พอนะก็เป็น 135 ยังขาย 15 เศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเกิดผมมองจริงๆนะเราจะต้องไต่ให้ถึงอันดับ 2 อันดับ 3 เลยนะฮะ อันดับ 2 อันดับ 3 เนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 เพชรนะครับ 7,000 เพชร 8,000 เพชร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องทุ่มนิดนึงนะครับเพื่อให้ได้เศษมานะครับผมเราก็จัดกันต่อเลยนะครับ ตอนแรกผมกะจะเอาแค่อันดับ 4 5 6 แล้วเนี่ยนะครับ แต่ว่าในส่วนของเศษมันไม่พอเห็นไหมฮะ หรือไม่นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดเราทำได้ถึง 5,000 คะแนนเนี่ยนะครับ เราจะขึ้นไปอยู่อันดับที่ 4 นะครับ ถ้าได้ 8,000 คะแนน ผมจะขึ้นไปอยู่ เฮ้ย ได้อยู่นะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้า 8,000 คะแนนเนี่ยนะครับ ผมจะได้เศษโฮโอเท่าไหร่ 50 15 25 40 เศษนะ ถ้าผมได้ 8,000 คะแนน ผมจะได้ 40 เศษนะฮะ แล้วผมก็ ติดอันดับด้วยนะครับ 2 3อันนี้น่าสนใจนะครับ โอเค กดเลยแล้วกันนะครับ มันต้องได้สักตัวดิ กดไปเลยนะครับ คือมาถึงขนาดนี้แล้วขึ้นอันดับ 4 แล้วนะ คือ มันมาถึงขนาดนี้แล้วนะ เราจะ หยุดได้ไงครับ ถ้าเราหยุดตรงนี้เราจะจบแค่ 120 เศษนะครับ แล้วเราก็จะ ไม่ได้เทพแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมกดให้ได้ 5,000 ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะฮะ 5,000 เนี่ยนะครับ มันจะ ติดใน 2-3 แรงนะครับผม 2-3 แรงหมายถึงอันดับ 2 อันดับ 3 นะครับผม ตอนนี้คะแนนผมถึง 5,000 นะครับ ถ้าเกิดผมขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 3 เนี่ย ผมก็จะสามารถ รับเศษได้ 200 แต่ว่าในส่วนของคะแนนเนี่ย เราจะตามหลังอันดับ 3 เนี่ย มิวทูเนี่ย อยู่ที่ 2,000 เลยนะ เพราะนั้นเรากดต่อเนื่องกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอันดับ 3 เรียบร้อยนะครับ ผมใช้เพชรไปผมมีคะแนนอยู่ที่ 7,140 ซึ่ง มันแซงอันดับ 4 มาแค่ประมาณ 80 คะแนนเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ปลอดภัยนะ อีก 2 ชั่วโมงเนี่ยเขาอาจจะมากดเล่นตอนท้ายก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเผื่อๆไว้สัก 8,000 แล้วกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ ทำไมถึงผมต้องเผื่อไว้ 8,000 ใช่ไหมครับ เพราะว่าพอเราทำได้ 8,000 เนี่ย เราจะได้เศษของ O ต่างหากอีกประมาณ 45 หรือ 50 เศษเนี่ยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเก็บตุนไว้ได้บ้างบางส่วนเผื่อเราพลาดนะ แต่คิดว่าไม่น่าพลาดนะรอบนี้นะครับผม ตรงนี้นะ ตอนนี้ก็ได้ 8,000 เรียบร้อย แน่นอนครับ เราไปรับเศษก่อนนะครับ 5 10 15 25ได้มาทั้งหมด 40 เศษนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็ได้มาแล้ว 40 เศษนะครับ ถ้าเกิดว่าจบกิจกรรมแล้วผมจบอันดับที่ 3 ผมก็จะได้ทั้งหมด 240 เศษ เพราะฉะนั้นผมก็สามารถที่จะเรียกโฮโอได้นั่นเองนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าตกไปอยู่นะครับ อันดับ 4-6 เมื่อไหร่นะฮะ ถามว่าผมนะครับได้ไหมผมได้เหมือนกัน อย่างที่ผมบอกไง ถ้าเกิดว่าผมพลาดท่านะครับ ตกไปอยู่อันดับ 4 ถึงอันดับ 6 ใช่ไหมครับ ผมจะเหลือแค่ 120 เศษใช่ไหม แล้วผมมีอยู่แล้วในมือเนี่ย 60 นะฮะ ผมก็สามารถเรียกเทพได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า 8,000 เนี่ย น่าจะเพียงพอนะฮะสำหรับกิจกรรมในรอบนี้นะครับ ต่อให้ผมโดนมิวทูนะฮะแซงขึ้นไปผมตกไปอยู่อันดับ 4 ผมก็มีเศษ เพียงพอที่จะเรียกโฮโอได้นะครับ เพราะว่า 120 บวก 40 เป็น 160 ผมก็เรียกได้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 7,000 8,000 เนี่ยมีโอกาสนะครับผม ถ้าจบที่ 8,000 ผมก็ได้ที่ 3 แต่ถ้าเกิดคำว่าไอ้เซิร์ฟมิวทูมันแซงผมไปผมก็จบที่ 4 ผมก็ได้เทพเช่นกันนะครับผม โอเค นอกจากนี้นะครับ มารับของกันหน่อยนึงนะครับ ผมเราใช้เพชรถึง 80,000 นะครับผมเราใช้เพชรไป 86,000 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มารับให้เรียบร้อยนะครับผมที่เหลือนะฮะเราก็แค่รอเวลานะฮะอีกชั่วโมงเศษๆเราก็จะรู้แล้วเราจะได้เทพหรือไม่ได้เทพแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวในคลิปหน้าจะเห็นเองนะครับว่าผมได้หรือไม่ได้นะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ